ตอนนี้อีฉันรอเพื่อนมา สักพักแล้ว นัดแปดโมงเท่ากับ เก้าโมงหรือเปล่า หรือยังไง แล้วคือกูก็มาแปดโมงไง เออ เอายังไงสิ เวลากระเทยเวอร์ อร่อยมาก ร้านชื่อลุง ร้านชื่อลุง ตอนนี้นะคะ เรากลุ่มเรานะคะกำลังจะไปหาที่ถ่ายรูปกัน first point ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือการมาหาจุดเช็คอินถ่ายรูปที่สวนรถไฟกันนะคะ และตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาที่นั่งกินข้าวกันก่อนโดยการขี่จักรยานกันไปนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เป็นนักซิ่งเก่าไอ้น้อง
Come with my friend today. ตอนนี้นะคะเรากำลังปั่นจักรยานกันไปหาที่นั่งกินข้าวกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเที่ยงนี้เราก็จะไปเช็คอินหาจุดที่ถ่ายรูป และมาดูกันว่าชีวิตอินฟลูเอนเซอร์ของเราหนึ่งวันของทีมเราวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ นี่ ไอ้หนู มึงไอกามันจะ มันมันจะแดกขนมละเฮ้อ เฮ้อ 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 เฮ้อ
เฮ้ยแสงสวยจริงปะ
มึงเราก็จะผ่านยังไง กูกำลังเก็บ mood แบบชิวๆอ่ะ ไปแล้วนะบ๊ายบายเลยอีกห้าเดือน
แล้วเสียงไม่แบบ อยู่แบบนี้
จุดที่หนึ่งของเรานะคะ เราจะเน้นที่ธรรมชาติเสียส่วนใหญ่เลย เราจะให้มนุษย์เป็นองค์ประกอบเล็กๆในภาพภาพนั้นนะคะ แล้วก็เน้นไปที่ธรรมชาติเพื่อให้ดูร่มรื่นและเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นค่ะ
ถามอะไรอ่ะ
ขำบอมากเลยอ่ะ โอ้ยแมลง
ตอนนี้นะคะเรากำลังถ่ายรูปให้กับ Influencer ของเรากันอยู่นะคะ คือเราก็เป็น Influencer แต่ว่า ค่ะ เป็นได้ทุกอย่าง ขอยืมต้นธรรมชาติเป็นขาตั้งกล้องนะ
และในจุดนี้นะคะก็อยู่ข้างๆกับต้นไม้ใหญ่เลยนั่นเอง ตรงนี้นะคะเราจะเน้นไปที่ความสดใสความร่าเริงและความปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ที่อยู่กลมกลืนกับธรรมชาติอย่างเรียบเนียนค่ะ
ตอนนี้นะคะขาตั้งกล้องเราคือกระเป๋ากล้องค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายฟู้ดอ่า ตรงต้นไม้จากตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วไป
นี่ไงกูไม่ร้อง
น้ำใจ ต้องจำไว้ ว่ารักใคร
เฮีย
ทำไมวันนี้กลุ่มพีคมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ
เออทำไมพีคถึงมาอยู่นี่อ่ะไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอเมื่อกี้
พีคไม่ได้ไปกับอีกขบวนนึงหรอ
หนีไป
พีคลงน้ำเร็วเออ ไว้เจอกันนะ อย่าแลบหัวออกมาเด้อ แล้วเราต้องร้องเพลงตัวเหี้ย
เอาเพลง
One two three four five I hear six seven eight nine I hear โอ้ ถึงฟ้าถ้าไม่ส่งมา ให้ เธอมีกลับมาไหมไม่รู้จักกันออกไปออกไปออกไปหลบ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  ระวังระวัง
ไอ้นิวตูดจะเปิดจับดี
เพื่อนหนูจะทำการโชว์เอ่อศิลปหัตถกรรม มึงเพื่อนกูเป็นอะไรกันไม่รู้
เราไม่รีบเราไม่รีบ ค่อยๆไป เดี๋ยวตาย
ตอนนี้นะคะเรามาเก็บฟุตสุดท้ายกันแหละ คุณพี่อะไรคุณพี่จะเอากีเข้ามาทำไมในกล้อง ขอแบบ ถือถือขนมปังแอปแอบว่ากำลังคุยกันก่อน
และตรงนี้นะคะเราก็จะเน้นไปที่ emotion เหมือนเดิมเลย แต่ตรงนี้เนี่ยเรามีสีสันที่สดใสมากยิ่งขึ้น และใช้สีหน้าของมนุษย์เนี่ยเป็นการสื่อถึงอารมณ์ที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตอนนี้นะคะกลุ่มเรา อ่าแตกกันออกเป็นสองคนนะคะเราอยู่กับอินไอนะคะเราสองคนติดฝนอยู่ เอาเป็นว่าถ้าฝนซาลงวันนี้เราก็จะขี่รถไปหาเพื่อนๆกันแล้วนะคะ มาดูกันว่าจะอีกสักกี่นาที แต่คัดปุ๊บมึงเราทำเป็นนั่งแบบรอหน้าเจือนๆสิบห้านาทีกูจะเขียนว่าสิบห้านาที เปลี่ยนท่ามึงเปลี่ยนท่า มองฟ้า หน้าเบื่อๆ เขาสิบห้านาทีแล้วค่ะทุกคน ไปออกกันเลยดีกว่า let's go ว้า ขอพัน ตอนนี้นะคะ กลุ่มพวกเรากำลังจะเปลี่ยนแผนไปที่สยามพารากอนนะคะ เพราะว่าเกิดเอ่อวิวัฒภัย
ไทยฮองไทเฮา
นี่คือร่มของเรานะคะร่มของเรา ป้าสนับสนุนอยู่ร้านนู้นนะคะ ต้องขอบคุณป้ามากๆที่ให้ถุงแก่เรานะคะ ถุงแก่เราทุกนั้นถึงถึงตัว
มันปิดหน้า
ร้องปังตึงตึงตึงร้องเราตึงตึงตึงจะไปก็รีบไปไปกับพี่แล้วสบาย
สันทีเหรอ
นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ยาโยโอะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราต้องพูดว่ายาโยโอะเพราะว่าฝนตก เปลี่ยนแผนทุกอย่างเป็นมานั่งแดกค่ะ ยังไม่บวกแหวนนะคะ วันนี้นะคะเราจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์กับคุณขิมนะคะไหนคุณขิมลองแบบว่าโฆษณาโดยแบบให้รู้ชื่อแบรนด์ได้ไหมคะ
ตอนนี้นะคะเรามากิน ยาโยโอะนะคะ
ยาโยโอะยาโยโอะ
ยาโยโอะนะคะ เราก็จะไม่พูดสปอนเซอร์นะคะเพราะว่าเขาไม่จ่าย
ตอนนี้นะคะเราก็ใช้ชีวิตแบบสมบุกสมบันกับฝนนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ยังติดฝนกันอยู่เลย เราไม่สามารถออกไปถ่ายรูปหรือว่าไปที่เอ่อ part สองของเราได้นะคะ เราเลยต้องจบภารกิจกันไว้ที่สยามกันก่อนเนาะก็รูปต่างๆนะคะ สามารถไปถ่ายรูปตามเราได้เลยนะคะ ที่สวนรถไฟนะคะ แนะนำมาช่วงเย็นๆกับตอนเช้าๆเลยดีกว่า รูปที่เราถ่ายมาก็เป็นรูปแบบจากเราเองนะคะ ก็ต้องขอบคุณ actor แล้วก็เป็นเอ่อ
ขอบคุณตากล้อง
photographer ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้ว ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปของเราและอาจารย์ที่กำลังให้คะแนนเราอยู่ ปราณีและปรานอกับคะแนนพวกหนูด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไม่จบม หกเอานะคะสำหรับคลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อน